หล้านางเอ๋ย วาสนาคนคืออ้าย ทางก้ำกายลูกชาวนา วาสนาพามาจน ทุกข์ต้องทนบ่สนฟ้า หนทางเดินไปหน้า ไผสิมาเคียงเป็นคู่ คนสิมาเป็นหมู่ซ้อน หมอนมุ้งกะบ่มี พ้อคนดีผู้สวยล้ำ คงเป็นกรรมละอ้ายว่า วาสนามาได้ฮู้ ผู้สิซ้อนบ่แม่นเฮา สิอดเอาดอกเด้อน้อง น้ำตานองสิเช็ดต่อ บุญบ่พอได้คู่เจ้า สิทนเศร้าอยู่ผู้เดียว ครับผม มื้อนี้เป็นผัดถั่วแขกใส่ไข่ครับ เมนูง่ายๆ ครับ ในเวลาประมาณเกือบสิ 4 ทุ่มแล้วครับผม มาเด้อครับ มากินข้าวแลงนำกันครับ สวัสดีครับผม